The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service.
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ด้วยกันกับเกม เจ็ด บาปนะฮะ แล้วก็ topic สำหรับในคลิปนี้เราจะพูดกันเรื่องเอกลักษณ์ของมาเอล แล้วก็อะไรต่างๆเกี่ยวกับมาเอลธาตุมืดตัวใหม่นะฮะ อย่างแรกเลยที่เราจะพูดก็คือทำความเข้าใจในด้านของเอกลักษณ์ของมาเอลนะฮะ แล้วก็การทำงานตัวอย่างการทำงานของเอกลักษณ์ แล้วก็อุปกรณ์จบท้ายด้วยการจัดทีมนะฮะ เริ่มต้นกันที่ทำความเข้าใจเรื่องเอกลักษณ์ของมาเอลก่อนเลย มาเอลเนี่ยมันเป็นเผ่านางฟ้านะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นธาตุมืดเนี่ยมาเอลนั้นไม่ใช่เผ่าเทพอสูรแต่อย่างใด แล้วก็ไม่สามารถนำไปเล่นกับเผ่าเทพอสูรได้แม้แต่น้อยเดียว ย้ำเลยนะฮะว่าแม้แต่น้อยเดียว อาจจะมีเล่นได้นะฮะ อาจจะมีเล่นได้ แต่เท่ากับว่าคุณละทิ้งความเป็นเอกลักษณ์ของมาเอลไปเลย ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ร่วมกับเผ่านางฟ้านั่นเองสำหรับเอกลักษณ์ของมาเอลที่เราบอกว่าห้ามเล่นกับเทพอสูรนะฮะ จริงๆก็ไม่ห้ามหรอกเพียงแต่ว่ามันจะกากกว่าเล่นกับทีมนางฟ้านั่นเอง เพราะว่าเมื่อมาเอลอยู่กับเผ่านางฟ้าเนี่ยจะเพิ่ม stat ทั้งหมดเลย สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อนางฟ้าที่ลงสนาม เท่ากับว่ามันจะเพิ่มทั้งหมด สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็จะเพิ่ม stat พื้นฐานต่อ buff หรือ debuff ที่อยู่บนสนามอีก ทุกครั้งที่พันธมิตรเราใช้ skill เนี่ยมันจะทำการ activate บัญญัติก่อนนะฮะ ซึ่งเป็นบัญญัติที่จะลดความสามารถด้านพลังชีวิต สามารถ stack ได้ทั้งสนามเนี่ยอยู่ที่ตัวละสอง debuff ถ้าลงสนามทั้งหมด หก ตัวฝั่งเรากับฝั่งศัตรูนั้นจะมีทั้งหมด สิบสอง debuff นะฮะ ทำให้ตัวของ stat พื้นฐานของมาเอลเนี่ยเพิ่มได้เต็ม stack แน่นอนอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกือบๆจะตลอดเวลาเลยนะ เพราะว่ามันรวมทั้ง buff แล้วก็ debuff นั่นเอง ส่วนสัญลักษณ์ดีชั่วเนี่ยหรือ buff เทาที่เป็นไอคอนปีกสีขาวกับปีกสีดำนั้น มันจะทำการอยู่ทั้งหมด สาม turn นะฮะ จะหายไปตามกาลเวลาจะไม่สามารถโดนลบหรือโดนทำให้มันหายไปได้นะฮะ ซึ่งตัวนี้จะเกี่ยวข้องกับเลเวลท่าไม้ตายด้วยโดยตรง เพราะว่าเริ่มต้นมาเนี่ย ulti หนึ่งจะลด damage ที่ได้รับเวลาศัตรูมาตีและติด cri เนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่ามา ulti สามใช่ไหมจะอยู่ที่ สามสิบห้า ดังภาพนะฮะ ulti สี่ ulti ห้าอยู่ที่ สี่สิบ ส่วน ulti หกเนี่ยจะลด damage อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะถึกมากๆ ถัดมาคือคลื่นลงทัณฑ์นะฮะ ตัวของคลื่นลงทัณฑ์เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับ skill หมู่โดยตรงเลย เพราะว่าเมื่อเริ่มต่อสู้มาปุ๊บนั้นคลื่นลงทัณฑ์จะแปะ debuff เทาใส่ศัตรูตัวละหนึ่งนะฮะ แล้วกรณีที่ตัวของมาเอลเองเนี่ยใช้ skill ตีหมู่เลยก็คือ skill กระดิ่งนะฮะ ระฆังในความจริงเนี่ยตีหมู่ใส่ศัตรูเข้าไป ตัวของ debuff ที่เป็นคลื่นลงทัณฑ์เนี่ยจะ stack ขึ้นมาอีกหนึ่ง เท่ากับว่า หากมาเอลใช้ skill แค่ สอง ครั้งนะฮะ skill หมู่แค่ สอง ครั้งเท่านั้น ตัวของคลื่นลงทัณฑ์เนี่ยจะมี stack ครบถึง สาม stack ได้อย่างง่ายดายทำให้ศัตรูนั้นสร้าง damage ลดลงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน แล้วพอคลื่นลงทัณฑ์มัน stack ครบเนี่ยมันจะกลายเป็นระลอกคลื่นแสงนะฮะ ซึ่งจะทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยทำ damage ใส่เราเพียงแค่ หนึ่ง เท่านั้น แล้วก็พอสร้าง damage เป็น หนึ่ง หนึ่ง ครั้งแล้วเนี่ยก็จะหายไปทันทีนะฮะ เริ่ม stack ใหม่ ส่วนทัณฑ์สวรรค์เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับ skill ตีเดี่ยวของมาเอลโดยตรงนะ เพราะว่าหากใช้ skill ตีเดี่ยวไม่ว่าจะ rank ไหนเนี่ยจะแปะทัณฑ์สวรรค์ใส่ศัตรูทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยติด debuff ทำให้ความสามารถด้านการโจมตีและป้องกันเนี่ยลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ แล้วก็จะไป combo กับสุดท้ายเลยก็คือหากใช้ skill เคียวอันเนี้ยตีศัตรูที่มีทัณฑ์สวรรค์อยู่แล้วตายนะฮะ damage อีกหนึ่งดอกก็จะเด้งไปใส่ศัตรูอีกตัวหนึ่งเลยนะฮะ เรียกได้ว่ารุนแรงมากๆ แล้วก็หากมีทัณฑ์สวรรค์อยู่จะสร้าง damage เพิ่มเติมอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะฮะ มากันเรื่องท่าไม้ตายแล้วก็เลเวลของท่าไม้ตายกันบ้างนะฮะ ตัวของท่าไม้ตายเนี่ยค่อนข้างที่จะจำเป็นไหม ulti หนึ่งเล่นได้ไหม ก็ตอบเลยว่าเล่นได้นะฮะ เพราะว่ามาเอลเนี่ยค่อนข้างจะแรงตั้งแต่ skill หนึ่ง skill สองอยู่แล้วไม่ต้องคาดหวังอะไรในท่าไม้ตายเลย แล้วท่าไม้ตายมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะฮะ หากเราอัพไป หากคุณไม่ได้ฟังจากคลิปที่แล้วมาคลิปนี้เราจะพูดให้ฟังนะฮะ ulti สามจะเห็นผลในด้านของ damage ที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างจะเยอะเลย เพราะว่าพอ ulti สามปุ๊บคุณจะมอบสัญลักษณ์ทัณฑ์สวรรค์ใส่ศัตรูทุกตัวจากเดิมที่ต้องใช้ skill เคียว skill เดียวเพื่อแปะทัณฑ์สวรรค์ แล้วพอมันแปะทัณฑ์สวรรค์ปุ๊บตัวของ ulti เนี่ยก็จะสร้าง damage เพิ่มขึ้นใส่ทุกตัวเลย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่าตัว damage เนี่ยจาก หกร้อย ก็จะเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ นะฮะ และความต่างที่เห็นชัดเจนอีก นอกจากการลด damage แต่ละเลเวลท่าไม้ตายคืออะไร ก็คือตัวของระลอกคลื่นแสงที่จะทำงานเมื่อตัวมาเอลเห็นไหม ulti ห้าเห็นไหมฮะพออัพเป็นห้าปุ๊บระลอกคลื่นแสงขึ้นมาแล้ว ซึ่งระลอกคลื่นแสงเนี่ยจะทำให้ศัตรูตีเราได้แค่ damage หนึ่งเท่านั้นแล้วก็จะหายไป ulti ห้าสามารถแปะได้ทุกรอบที่ทำ ulti นะฮะ แล้วก็จะได้ลด damage ที่ได้รับเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบ ด้วย หากจะให้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ต้องขึ้นเป็น ulti หกนะฮะ แล้วก็ debuff รวมของทัณฑ์สวรรค์พร้อมกับ damage แล้วเนี่ยก็จะเป็น damage อยู่ที่ เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันเยอะมากๆเลย แต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลงสนามให้ดูจริงๆแล้วกันว่า debuff แต่ละอันทำงานยังไงนะฮะ ทีมที่เราใช้ test นะฮะคือทีมที่ด็อกดอยเลยเพราะว่าเรากลัวมอนตายนะฮะเห็นไหมฮะว่าเริ่มต้นมาเนี่ยตัวของสัญลักษณ์ดีชั่วจะแปะเป็น buff เทาใส่ทีมฝั่งเราที่เป็นนางฟ้านะฮะซึ่งสัญลักษณ์ดีชั่วเนี่ยจะลด damage ที่ได้รับทั้งหมดสาม turn ก็เท่ากับว่าทีมนางฟ้าเนี่ยจะโคตรถึกเลยนะหากไป combo กับตัวดัตเบ็ดนะฮะแต่ทีนี้จบกันเรื่องของ buff ดีชั่วนะฮะมาดูกันในส่วนของ skill ตีเดี่ยวของมาเอลแล้วกันซึ่งพอเราตีไปปุ๊บตัวของมาเอลเนี่ยจะทำการแปะสัญลักษณ์ทัณฑ์สวรรค์ใช่ไหมนะฮะทำให้ตัวของฝั่งศัตรูเนี่ย จะได้รับ debuff แล้วก็จะลด damage ที่สร้างนะฮะ เพราะว่ามันลดความสามารถด้านการโจมตี แล้วก็ลดความสามารถด้านการป้องกันลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสัญลักษณ์ทันสวรรค์เนี่ยเป็น debuff สีเทาด้วยนะ ไม่สามารถล้างได้ แต่ทีนี้เราจะพามาดูกันในส่วนของเอกลักษณ์นะ ที่ว่ามันจะชิ่ง damage หลังจากที่ใช้ skill เคียวเนี่ยสร้าง damage ใส่ศัตรูที่มี debuff ทันสวรรค์ทำให้มันชิ่งไปสุ่มใส่ตัวอื่นนะฮะ เราจะมาลุ้นท่าไม้ตายด้วยแล้วกัน สามแสนสามหมื่น นะฮะ แล้วก็ชิ่งไหม ชิ่งไปอีกตัวหนึ่งนะฮะแล้วลืมเปิดเสียงเกมอะเลียวสุดเลียวสุดๆเลย ลืมเปิดเสียงเกมอ่ะมาแล้วเสียงเกม และทีนี้เราก็จะทำการแปะนะฮะใช้ท่าไม้ตาย เดี๋ยวจะดูว่ามันจะแปะคำสั่งสวรรค์หรือทันสวรรค์ไปเยอะไหม มาแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะใช้ท่าไม้ตายปิดนะฮะสำหรับ ulti สามมีเอฟเฟกต์ต่างจาก ulti หนึ่งก็คือจะแปะทันสวรรค์ก่อนที่จะทำ damage เพราะฉะนั้น ulti สามจะแรงจากหนึ่งค่อนข้างเยอะนะฮะเห็นไหมเห็นเห็นไหมแปะทันสวรรค์นะเมื่อกี้ แล้วก็ยังเหลือในกรณีของ skill ที่สองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันในรอบหน้าสำหรับ skill ที่สองนั้นจะมีการแปะจากเอกลักษณ์มาแล้วก่อนหน้าหนึ่ง stack นะฮะสำหรับคลื่นลงทัณฑ์เนี่ยเราใช้ skill ตีหมู่ของมาเอลไปหนึ่งครั้งก็จะแปะเพิ่มไปอีกหนึ่ง stack นะฮะแล้วตัวมาเอลเนี่ยก็จะตีแรงมากขึ้นในกรณีที่ศัตรูมีคลื่นและลอกคลื่นอะไรติดด้วยนะฮะเห็นไหมมันแรงปะแรงนะแรงนะเมื่อเทียบกับ skill เดี่ยวของมาเอลเมื่อกี้ skill นี้ค่อนข้างจะแรงเลยแหละอันนี้คือครบสอง stack แล้วนะ ถ้าจะให้มันติดอีกก็ต้องสาม stack นะฮะ แล้วก็ทีนี้มันก็จะตีเราแค่หนึ่งเท่านั้น เอาเป็นว่าก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับการทำงานของเอกลักษณ์ การทำงานของ skill ที่สามารถ combo กับเอกลักษณ์ แล้วก็เรื่องของท่าไม้ตายนะฮะ มาดูกันในส่วนของการลงบอสบ้างนะฮะ เพราะว่าเราบอกไปในคลิปที่แล้วว่า debuff เทาเนี่ยสามารถติดได้ทุกบอส ติดได้ทุกสรรพสิ่งบนโลกเลย ต่างจาก debuff สีแดงนะฮะ เริ่มมาเจอสัญลักษณ์คลื่นลงทัณฑ์ใส่บอสแล้วเรียบร้อยนะฮะ เพราะฉะนั้นคลื่นลงทัณฑ์ติดบอสได้แน่นอนแล้วหนึ่ง แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดู skill ของเคียวบ้างนะฮะ skill เดี่ยวที่จะแปะทัณฑ์สวรรค์ใส่มอน เราก็จะใช้ skill อ่าเดี๋ยวลองสอง skill เลยนะฮะ ทัณฑ์สวรรค์แล้วก็ละลอกคลื่นแสง แต่ก่อนอื่นก็ต้องทำให้กระรอกย้ายตอไม้ก่อน ข้อดีก็คือว่ามันสามารถทำให้กระรอกเนี่ยลด damage ที่สร้างได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อ่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วก็โดนลดความสามารถไปอีกนะฮะ เพียงแต่ว่าต้องเลือก เพียงแต่ว่าต้องเลือกว่าง่ายๆ แล้วก็เราจะมาดู skill พวกนี้กันนะ ไป จะแรงขนาดไหน แรงมากๆ เดี๋ยวลองดูสักหน่อยก็ได้อะ ถ้าไม่ตายมาแล้ว ถ้าไม่ตายมาแล้ว แปะไปเลย แล้วก็ เออ ไม่ตายไงก็ไม่ตายนะฮะ ย้าย ตี เอาใหม่ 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 ย้าย ตี แทบจะไม่ต้องให้กระรอกมันเข้า turn สองแล้วอะ เห็นไหมฮะว่าทันสวรรค์แปะได้ทุกตัวเลยเห็นไหม อันนี้ก็คร่าวๆแล้วกันนะฮะ ว่ามันสามารถติดบอร์ดได้ติดอะไรได้นะฮะ มาเอลนั้นไม่ได้มีประโยชน์แค่ใน พี วี พี จี วี จี แน่นอนในกรณีนี้ แล้วก็ ใน dungeon นะฮะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ full นางฟ้า แต่ก็สามารถที่จะแบกทีมได้ในระดับหนึ่งนะฮะ เพียงแต่ว่าในการลงของสู้คนการใช้ full นางฟ้าก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นอยู่นั่นเอง มาในด้านของอุปกรณ์มาเอลกันบ้างนะฮะ มาเอลมืดเนาะ ซึ่งสามารถใช้เซตเดียวกันกับตัวของมาเอลแสงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครสลักมาเอลแสงแล้วก็สามารถนำมาใช้ร่วมกันได้ แล้วก็ถ้าจะสลักสองเซตก็ได้เช่นกัน ตัวหนึ่งใส่เลือดป้องกัน ตัวหนึ่งใส่โจมตี crit damage นะฮะ เวลาจะใช้ก็สลับกันใช้ซึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ในกรณีของการสู้กับคน จี วี จี พี วี พี แนะนำว่าให้ใช้เป็นทางด้านของเลือดป้องกันฮะ เลือดป้องกันนะฮะ เพราะว่าหนึ่งเลยการเปิดก่อนก็ดีนะฮะ จะทำให้ตัวของมาเอลเนี่ยสามารถ stack ตัวของละลอกขึ้นแสงได้ แล้วก็แปะทันสวรรค์ได้ทำให้อีกฝั่งตีเบามากขึ้น แต่ถ้าคุณไม่กังวลเรื่องการเปิดก่อน เพราะว่าคุณมีดัตเบดไว้คิวอยู่แล้ว แล้วก็ทีมคุณถึกอยู่แล้ว full นางฟ้า full อยู่แล้ว สามารถใช้เป็นโจมตี crit damage ได้เลย แล้วก็ตัวของดัตเนี่ยก็สามารถใช้เป็นโจมตี crit damage ได้เช่นกัน แต่ว่าอย่าลืมว่าทีมนางฟ้าของคุณเนี่ยจำเป็นจะต้อง full จริงๆนะฮะ ส่วนการสู้กับมอนเนี่ยการสลักเป็นโจมตี crit damage นั้นก็คือคำตอบที่ตรงกับโจทย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ตีกระลอกตีอะไรเนี่ยสามารถใช้เป็นโจมตี crit damage ได้เลยนะฮะ ไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นคำตอบของอุปกรณ์ในมาเอลเนี่ยเราเชียร์ให้เป็นสองเซตนะ แล้วแต่สถานการณ์ตัวหนึ่งโจม crit damage ทิ้งไว้ อีกตัวหนึ่งเป็นเลือดป้องกันทิ้งไว้สลับกันใส่นะฮะ เพราะว่ามาเอลแสงเนี่ยเดี๋ยวมันจะแจกในอนาคตไม่นานนี้นะฮะ อีกอาทิตย์สองอาทิตย์นะ มาในด้านของการจัดทีมให้กับมาเอลนะฮะ มาเอลมืดตัวนี้แน่นอน พี วี พี จะเป็นจะต้องใช้เป็น full นางฟ้า แล้วก็ full นางฟ้าเนี่ยเราให้ตายตัวบนสนามเลยนะ ทีม meta ของมาเอลตอนนี้นะ หนึ่ง มาเอลมืด สอง มาการเร็ต สาม ดัตเบด สาม ตัวเนี้ยเราให้เป็น สาม ตัวนี้เลยยืนพื้นนะฮะ ส่วนช่อง sup ช่อง sup ของเผ่านางฟ้าที่โดดเด่นจะมีอยู่ สาม ตัวละคร หนึ่ง เลยคือเอลเต้สีเขียว เอลาเต้สีเขียวเนี่ยจะเพิ่มทางด้านของ stat พื้นฐานนะฮะ แล้วก็เรื่องของ damage ที่สร้างต่อ buff ใช่ไหม damage ที่สร้างต่อ buff นะฮะ แล้วก็ติดอย่างเดียวคือ ซี ซี ของเอลาเต้ค่อนข้างจะน้อย ถ้าคุณไม่ได้เติม flare หรือว่าถ้าไม่ตายน้อยนั่นเองนะฮะ อีกตัวหนึ่งที่สามารถใช้ทดแทนเอลาเต้ได้ก็คือตัวของซาริเอลแดงตัวนี้ มีความสามารถในการเพิ่ม stat พื้นฐานเหมือนเอลาเต้นะฮะ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวของนางฟ้าที่ลงสนามในกรณีที่ไม่ได้รับ damage หรือติดโล่ของดัตเบดเป็นต้นจะเพิ่มให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ตัวของเอลเต้เนี่ยจะเพิ่มในด้านของ damage ต่อ buff ที่มี ส่วนของซาริเอลแดงเนี่ยจะเพิ่มความสามารถด้านการป้องกันต่อ buff ที่มีนะฮะ เรียกได้ว่าเทียบเท่ากับทิตตันร่างเด็กเลย ทิตตันร่างเด็กจะเพิ่มความสามารถด้านการป้องกันให้กับนางฟ้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อนางฟ้าบนสนามหนึ่งตัวสูงสุด สี่สิบห้า นะฮะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ดีกว่าทิตตันแน่นอน ความสามารถด้านการป้องกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด แต่ว่ามี stat พื้นฐานเพิ่มด้วยอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลุ้นทางด้านของโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย แต่ถ้าไม่มีจริงๆนะฮะ ไม่มีจริงๆเลย การเลือกใช้ทิตตันก็เป็นอีก choice หนึ่งที่สามารถใช้ได้นะฮะ ตัวของทิตตันนั้นก็แน่นอนตามที่บอกไปว่าเพิ่มความสามารถในการป้องกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อนางฟ้าบนสนามหนึ่งตัวนะฮะ อีกกรณีหนึ่งคือฉีกไปเลยนะฮะใช้เป็นตัวสามัญประจำบ้านเลยก็คือนานาชิ คุณจะไม่ได้ stat พื้นฐานของนานาชินะ แต่ว่าคุณจะได้ความสามารถด้านการป้องกันแทน แล้วก็พลังชีวิตต้านคีแล้วก็ป้องกันคีนั่นเองนะฮะ แบบสุ่มด้วยนะ และนี่ก็คือการจัดทีมของมาเอลในการสู้คนนะฮะ ถามว่าไม่มีดัตเบดใช้ตัวไหนได้บ้าง ไม่มีดัตเบดสามารถใช้เบ็ดแสงได้นะ เบ็ดแสงตัวนี้นะ ราชินีอลิซาเบธ เพราะว่าเป็นตัว damage นะฮะ อีกตัวหนึ่งที่เป็นเบ็ดแสงเหมือนกันแต่เป็น gen เก่าแล้ว เบ็ดที่ไม่มีปีกนะ ตัวนี้ขอใช้คำว่าตก meta ไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่าเล่นไม่ค่อยดีแล้วแหละ ถ้าไม่มีดัตเบ็ดจริงๆ ก็ใช้เป็นตัวของราชินีอลิซาเบธตัวนี้นะฮะ เป็นตัวที่หากทำอาวุธศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ยจะ buff พลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับพวกพ้องได้ทุกๆสอง turn เลยทีเดียว หากเก็บ stack ครบ สี่ stack ตลอดเวลานะ แล้วก็มีล้าง debuff ด้วยแหละ ซึ่งมันก็สามารถทดแทนดัตเบ็ดได้ ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถเทียบเท่าดัตเบ็ดได้ แต่ว่าก็ทดแทนได้ในระดับหนึ่งนะฮะ ส่วนการสู้มอนเนี่ยก็แล้วแต่รอบ แล้วแต่ด่าน แล้วแต่ดันนะฮะ อันนี้ก็ไม่สามารถกำหนดได้ตายตัวเนาะ ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปทำความรู้จักมาเอลธาตุมืดหรือมาเอล Berserk หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ หวังว่าคุณจะเข้าใจในตัวของมาเอลมากขึ้น แล้วก็สามารถเล่นกับมาเอลมืดได้อย่างมีความสุขได้อย่างสนุกสนานนะฮะ อย่าจัดทีมเทพอสูรเด็ดขาด ไม่งั้นมาเอลจะไม่เก่งสูงสุดนะฮะ มาเอลจะไม่เก่งสุดเลย แล้วก็จะค่อนข้างที่จะน่าหงุดหงิดเลยในกรณีที่คุณไปจัดกับเทพอสูรนะ หลายๆอย่างจะขาดหายไปเลยเล่นได้แต่มันฝืนนั่นแหละ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ขอบคุณน้องแทนด้วยที่สนับสนุนมาเอลให้เราได้มาทำคลิปกัน ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แถมให้ซะหน่อยก่อนไปแล้วกันแม่มาเอลเปิดมาเจอจ้ามากเลยนะแสงบนหัวเนี่ยอ่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นโล่เปิดโล่นะฮะ แล้วก็ประเด็นคือกลัวมิลิมนะฮะ เดี๋ยวมิลิมติดอมตะ เห็นไหม ทุกครั้งที่ทำ damage อะมาเอลมันจะแปะ debuff ลดความสามารถด้านพลังชีวิตไปอยู่แล้วเว้ย เพราะฉะนั้นก็คืออาชีพหายแล้วไง